สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโชนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับหนัง Jurassic World นะครับ แน่นอนว่าบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่คนเบื้องหลังเท่านั้นแหละที่จะรู้นะครับบางเรื่องคนดูแบบเราๆที่ไม่ได้ตามข้อมูลเชิงลึกอะไรเนี่ยก็แทบจะไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ ดังนั้นนี่ผมก็เลยถือโอกาสนำมาคุยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่าเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง อ่าซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็มีมากกว่านี้เลยครับแต่ว่าผมจะขอคัดที่ดูแล้วน่าสนใจมาสักสิบเรื่องก็แล้วกัน โดยข้อมูลที่ผมนำมาทำคลิปเนี่ยมาจากหนังสือ Sapic Special Open the Gate to Jurassic World Fallen Kingdom นะครับหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นก่อนที่หนังภาค Fallen Kingdom เนี่ยจะเข้าฉาย ดังนั้นข้อมูลที่ผมมีจะจบเพียงแค่ Jurassic World ภาคแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจในภาคใหม่ๆและผมรวบรวมได้มากพอเนี่ยเราค่อยมาต่อกันกับภาค Fallen Kingdom ก็แล้วกันนะครับ Jurassic World เนี่ยนะเป็นหนังภาคที่สี่ของแฟรนไชส์ Jurassic Park นะครับเข้าฉายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปี สองพันสิบห้า ซึ่งก็ห่างจากภาคแรกที่เข้าฉายเนี่ยถึง ยี่สิบสอง ปีด้วยกัน อ่าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ Jurassic World เป็นฝันที่เป็นจริงของ Jurassic Park นะครับเป็นฝันที่จอห์นแฮมมอนด์เนี่ยเคยวาดเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนังก็ลงเอยไม่ต่างจาก Jurassic Park ภาคแรกเท่าไหร่นะครับ โอเคผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยดูหนังเรื่องนี้มาแล้วแหละแล้วก็บางเรื่องอาจจะรู้มากกว่าผมซะด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีอะไรที่มันขัดใจก็อย่าเพิ่งด่ากันก็แล้วกันนะครับรับฟังด้วยความสนุกกันแล้วกันนะครับเนาะ เรื่องที่หนึ่งนะครับการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับของไมเคิลไครตันกับตัวของแซนวินสตันในปี สองพันแปด เนี่ย ทำให้ตัวของแคทรีนเคนเนดีที่เคยเป็นโปรดิวเซอร์มาตลอดสามภาคได้พูดออกมาว่าการจากไปของไครตันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราไม่ควรจะทำหนังชุดนี้อีกต่อไป หลังจากที่หนังภาคสามเข้าฉายในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยโปรเจกต์ภาคสี่ก็เริ่มต้นต่อทันทีนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องราวมากมายให้โปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับโดยเฉพาะบทที่ถูกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกผมว่าน่าจะสักประมาณร้อยรอบได้มั้ง โดยที่ฮือฮาที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องราวของมนุษย์ไดโนเสาร์ที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โปรเจกต์ Jurassic Park สี่ เนี่ยเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างจริงๆในปี สองพันสิบสอง นี่เองนะครับตอนที่ได้ตัวของโคลิน เทรวโลเข้ามาเป็นผู้กำกับนะครับ และหนังก็เข้าฉายในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาในชื่อของ Jurassic World อ่าทำไมเราถึงเกือบจะไม่ได้ดูหนังในภาคที่สี่ นั่นก็เพราะว่าการจากไปของไมเคิลไครตันนั่นเอง เรื่องนี้อาจจะมีส่วนอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไครตันเนี่ยเป็นผู้แต่งนิยาย Jurassic Park รวมไปถึง The Lost World ในภาคที่สองด้วย ตัวหนังนี้อ้างอิงมาจากนิยายที่ไครตันเขียนนะครับทิศทางของหนังก็ได้ตัวของไครตันเนี่ยมาให้คำปรึกษา เมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทิศทางของหนังก็เลยอาจจะไม่รู้จะไปทางไหนต่อละมั้ง ส่วนตัวของสแตนวินสตันเนี่ยเป็น Special Makeup Effect ที่สร้างหุ่น animatronic ของไดโนเสาร์มาตั้งแต่ภาคแรกนะครับการเสียชีวิตของเขาเนี่ยแม้มันจะไม่มีผลต่อหนังมากนะแต่ว่าผมคิดว่าทีมงานเดิมก็น่าจะคิดถึงแกมากเหมือนกันนะครับ เมื่อเราเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยมารวมกันแล้วมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หนังต้องจบลงตั้งแต่ภาคที่สามก็ได้ เรื่องที่สองนะครับดนตรีประกอบของหนังสองภาคแรกได้ตัวของจอห์นวิลเลียมส์เนี่ยทำดนตรีประกอบให้ภาคที่สามเปลี่ยนเป็นตัวของดอนเดวิสนะครับส่วน Jurassic World เนี่ยเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งมาเป็นไมเคิล จี อาคิโน จี อาคิโนถือเป็นหน้าเก่าในแฟรนไชส์ของ Jurassic Park นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับหนังโดยตรงแต่ว่า จี อาคิโนเนี่ยเคยทำดนตรีประกอบให้กับเกมในซีรีส์ของ Jurassic Park สองเกมด้วยกันนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง The Lost World Jurassic Park ที่เป็นเกมของเครื่อง PlayStation นะครับเกมนี้น่าจะวางจำหน่ายในช่วงเวลาใกล้เคียงกับกับวันที่หนังเข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับส่วนอีกเกมหนึ่งก็คือ Warpath Jurassic Park นั่นเองเกมนี้เป็นเกม Fighting นะครับโดยตัวละครก็คือไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยเกมนี้วางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไดโนเสาร์ที่น่าสนใจมีหลายตัวเลยนะครับเช่น Acrocanthosaurus Giganotosaurus นะครับ Megaraptor แล้วก็ตัวของ Suchomimus ซึ่งในอนาคตเนี่ยไม่แน่เราอาจจะได้เห็นไดโนเสาร์พวกนี้ปรากฏตัวในหนังก็ได้นะครับ เรื่องที่สามนะครับมาซานี่เข้าซื้อกิจการของ InGen หลังจากที่จอห์นแฮมมอนด์เนี่ยเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่องนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าส่วนตัวผมเพิ่งจะปะติดปะต่อในเรื่องถูกนะครับนั่นอาจจะหมายความว่าการเทคโอเวอร์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากหนังภาคสองจบลงน่าจะไม่นานนะครับหลังจากนั้น Masani Global ก็ทำการโคลนนิ่งไดโนเสาร์แบบผิดกฎหมายออกมาสี่สายพันธุ์ด้วยกันนั่นก็คือแองไคโลซอรัสนะครับโคริโทซอรัสเซราโตซอรัสแล้วก็ตัวสุดท้ายคือสไปโนซอรัสนั่นเองซึ่งไอ้ทั้งหมดนี้เนี่ยปรากฏตัวออกมาครั้งแรกใน Jurassic Park สาม นั่นเองส่วนจะออกมาจากฉากไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันแองไคโลซอรัสนะครับปรากฏตัวให้เราเห็นครั้งแรกหลังจากที่กลุ่มของดอกเตอร์แกรนท์เนี่ยหนีจากการไล่ล่าของฝูงแรปเตอร์ได้โคริโทซอรัสนะครับโผล่ออกมาแบบดูยากมากในฉากที่ทุกคนเนี่ยกำลังวิ่งหนีแรปเตอร์คือจะต้อง slow ดูหรือว่าหยุดภาพดูถึงจะสังเกตได้ถนัดหน่อยนะครับเซราโตซอรัสโผล่มาในช่วงท้ายแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นส่วนสไปโนซอรัสนี่เราเห็นตั้งแต่ช่วงแรกของหนังเลยนะครับสวนสนุก Jurassic World เริ่มก่อสร้างในปี สองพันสี่ นะครับก่อนจะเปิดให้เข้าชมในปี สองพันห้า นักท่องเที่ยวที่เข้าชมมีประมาณ สองหมื่น คนต่อวันเรื่องที่สี่นะครับทฤษฎีเรื่องที่โอเว่นก็คือเด็กน้อยที่เคยถูกดอกเตอร์แกรนท์เนี่ยขู่ใน Jurassic Park ภาคแรกเรื่องนี้ผมเคยอ่านผ่านๆตอนที่หนังเข้าฉายใหม่ๆนะครับคือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยข้อสรุปคือคนละคนกันนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆแล้วผมอยากจะให้มันเป็นเรื่องจริงนะครับมันจะได้มีความเหมือนกับเชื่อมโยงกันใน Jurassic World Dominion เนาะทั้งสองคนได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณว่าเมื่อโอเว่นกับดอกเตอร์แกรนท์เจอกันโอเว่นก็จะถามดอกเตอร์แกรนท์ว่าคุณจำผมได้ไหมตอนนั้นคุณเคยขู่ผมเรื่องของเวโลซิแรปเตอร์นะเรื่องนั้นเนี่ยผมยังจำได้ดีอยู่เลยคนดูแบบเราก็น่าจะรู้สึกว่าอืมมันเจ๋งนะครับแน่นอนว่ามันทำให้เรานึกไปถึง ยี่สิบ กว่าปีก่อนได้เลย เรื่องที่ ห้า นะครับ ฉากที่มีฝูงแกลิไมมัสเนี่ยวิ่งบนทุ่งหญ้า location ในการถ่ายฉากนี้เนี่ยในภาค Jurassic World ห่างจาก location ที่มีฝูงแกลิไมมัสภาคแรกประมาณแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่ามันโคตรจะใกล้กันเลย ในภาคแรกเนี่ยเป็นฉากที่พวกของดรแกรนต์อยู่ระหว่างการเดินทางกลับไปยังศูนย์รับรองนักท่องเที่ยวของ park นะครับ ซึ่งพวกเขาก็ไปเจอกับฝูงของแกลิไมมัสที่กำลังหนีการไล่ล่าของ T-Rex เนาะแต่ว่าใน Jurassic World เนี่ยเราจะเห็นพวกมันในน่าจะเป็นสนามเด็กเล่นที่มีไตรเซราทอปด้วยนะครับ กับอีกช่วงหนึ่งคือเหมือนกับเป็น ทุ่งกว้างที่คล้ายกับคล้ายกับสวนสัตว์เปิด เรื่องที่ หก นะครับ Jurassic World เป็นหนังภาคแรกในแฟรนไชส์ของ Jurassic Park ที่ไม่มีฉากฝนตกนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ภาคแรกเราจะเห็นว่าในทุกๆภาคเนี่ยจะมีฉากฝนตกเพื่อสร้างความกดดันให้กับหนังนะครับ อย่างภาคแรกเนี่ย T-Rex ที่หลุดออกมาจากกรงท่ามกลางสายฝน ส่วนตัวเนี่ยผมชอบฉากนี้มากนะครับ มันดูโอ้โหโคตรจะกดดันเลย ใน The Lost World ภาค สอง ฝนก็ตกหนักในช่วงที่เจอกับ T-Rex เหมือนกันนะครับ ส่วนภาค สาม เกิดขึ้นช่วงที่ล่องเรือหนีออกจากเกาะนะครับ อย่างสไปโนซอรัสเนี่ยก็โผล่มาพร้อมกับสายฝนเหมือนกัน ผมชอบฉากพวกนี้นะครับ มันดูกดดันเวลาที่ฝนตกหนักๆ เหมือนกับเราดูหนังสยองขวัญเนาะ ที่เหมือนกับพวกฆาตกรหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันอันตรายเนี่ย มันจะโผล่มาพร้อมกับสายฝน เรื่องที่ เจ็ด นะครับ ตัวละครที่ชื่อว่าโรเบอรี่กับตัวของเนดรี่เนี่ยใส่แว่นตาแบบเดียวกันเลยนะครับ ใน Jurassic World เนี่ยตัวของ โรเบอรี่ ครูเทอร์ส เขามีหน้าที่ดูแลระบบรักษาความปลอดภัยของ park นะครับ ส่วนตัวของเดนิส เนดรี่จากหนัง Jurassic Park ภาคแรกเองก็มีหน้าที่คล้ายๆกันเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่างสองคนนี้ก็คือคนแรกเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ส่วนคนหลังคาดว่าน่าจะตายด้วยฝีมือของไดโลโฟซอรัส อันนี้คือถ้าจะเซอร์ไพรส์คนดูเนี่ยแถไปเลยนะครับว่าเนดรี่ยังไม่ตาย เขาพร้อมจะกลับมาแก้แค้นอินเจนในหนังภาคต่อจากนี้นี่แหละ อันนี้ถ้าโดนด่าก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ เรื่องที่ แปด นะครับ แจ็คฮอร์เนอร์กลับมารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่งแล้ว แจ็คฮอร์เนอร์เป็นนักบรรพชีวินวิทยาที่มีชื่อเสียงมากอีกคนหนึ่งนะครับ เขาอยู่คู่กับแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ภาคแรกนู่นเลย แล้วก็ทฤษฎีที่หลายคนต้องจำได้ดีก็คือ T-Rex เป็นเป็นแค่สัตว์กินซากเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นักล่าเหมือนที่พวกเราเข้าใจกันมาก่อนหน้านี้ ส่วนตัวผมคือต่อต้านมากนะครับ ผมจะเลือกจำแค่ T-Rex เป็นสัตว์นักล่าเท่านั้น อันนี้ล้อเล่นนะครับ คือไม่ว่า Rex จะเป็นยังไงเนี่ย ผมก็ยังคงชอบมันเหมือนเดิมแหละ เรื่องที่ เก้า นะครับ บทร่างเดิมของหนังไดโนเสาร์ไฮบริดไม่ได้มีแค่อินโดมินัสเท่านั้น แต่ว่ายังมีตัวของสเตโกเซราทอปด้วย บทนี้ถูกตัดออกในภายหลังนะครับ เพราะว่าทีมงานอยากให้ตัวของ Indominus เนี่ยดูเด่นกว่าในฐานะไฮบริดเพียงตัวเดียวเท่านั้น อันนี้มีรูปของทั้งสองตัวเลยนะครับ เราจะเห็นได้ในช่วงท้ายของหนังที่กลุ่มของโอเว่นเนี่ยกลับไปที่ห้องแลบกันอีกครั้งหนึ่ง ยังมีอีกเรื่องที่ผมยังคงยังคงสงสัยใน Jurassic World Camp Cretaceous ในซีซั่นที่ สี่ นะครับ ไดโนเสาร์ตัวใหม่ปรากฏตัวขึ้นมานั่นคือซิโนสไปโนนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยผมยัง น่าจะยังดูไม่จบหรือว่าดูไปแค่นิดเดียวก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าไอ้สองตัวนี้เป็นไฮบริดหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่เคยดูแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกันว่า ข้อมูลของสองตัวนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เรื่องที่ สิบ นะครับ ไอเดียที่ถูกตัดไปในหนังภาคนี้ เดิมทีแล้วตัวของผู้กำกับโคลินเทรเวโลอยากจะให้มีฉากที่ตัวของอินโดมินัสเนี่ยกัดกระชากหัวของหุ่น T-Rex จนมันขาดกระจุยออก แต่ว่าตัวของสปิลเบิร์กเขาก็คัดค้านว่ามันน่าจะดูไม่สุภาพต่อตัวของแซมวินสตันที่เสียชีวิตไปในปี สองพันแปด นะครับ มันอาจจะแสดงแสดงถึงนัยยะว่าไดโนเสาร์ ซี จี เนี่ยดีกว่าหุ่น animatronic นั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำออกมาแล้วเนี่ยมีหลายครั้งที่ผมพูดถึงตัวของแซมวินสตันนะครับวินสตันเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ Special Makeup Effect นะครับ แกทำงานให้กับหนังดังๆ เยอะเลยนะครับ เช่น Terminator หรือว่า Collect อ่า Alien ด้วยนะครับ Predator สองภาคแรกด้วย รวมไปถึง Edward มือกรรไกรของ Johnny Depp อันนี้ส่วนตัวผมเห็นด้วยนะครับ หนัง final ที่ออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วกับฉากการต่อสู้ในช่วงท้ายเรื่องเนาะแต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าให้ T-Rex ของผมเนี่ยชนะ Indominus โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาโมซาซอรัสหรือว่าใครเลย มันจะเท่มากกว่านี้จริงๆนะครับ เรื่องที่ สิบเอ็ด นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องแถมเล็กๆก็แล้วกัน การเสียชีวิตของตัวละครซาร่ายังที่เป็นเหมือนกับผู้ช่วยของแคลร์เนี่ยถือเป็นครั้งแรกของหนังชุดนี้ที่มีการตายของตัวละครหญิงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย ใน Jurassic World มีสัตว์กินพืช สิบสี่ ชนิดนะครับ สัตว์ที่กินเนื้อ หก ชนิด เพื่อนๆคนไหนที่พอจะนับไหวฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผมนับไม่ไหวจริงๆ ป้ายของสวนสนุกแห่งนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ เป็นข้อความเล็กๆเท่านั้นที่เขียนเอาไว้ว่ายินดีต้อนรับ คือถ้าไม่ตาดีจริงเนี่ยมองไม่ทันแน่นอน พูดถึงเรื่องของกรงขังกันนิดหนึ่งนะครับ เริ่มจากหมายเลขเก้าก็แล้วกันที่เป็นกรงของ T-Rex แล้วก็กรงหมายเลขสิบเอ็ดเป็นของ Indominus Rex นะครับ แต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือหมายเลขสิบที่ไม่มีการพูดถึงนี่แหละครับ ผมไปเจอกับทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่ามันอาจจะเป็นกรงของสไปโนซอรัสนะครับ มันมีฉากหนึ่งในร้านขายของฝากนะครับ เสื้อสีแดงตัวหนึ่งมีรูปกับชื่อของไดโนเสาร์ในแขวนเอาไว้ ข้อความบนเสื้อเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า Creatures of Jurassic นะครับ หรือก็คือสิ่งมีชีวิตในยุคจูราสสิกนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ แต่ว่ามันมีที่น่าสนใจก็คือไอ้ตัวแรกของแถวที่สองนะจากบนลงล่างนี่แหละ ตัวนี้ถูกปิดบังหน้าตากับชื่อเหมือนจงใจนะครับ ซึ่งตัวหนังสือที่โผล่มามีแค่นิดเดียว ผมเห็นคำว่าลัสตรงนั้นนะครับ แถมรูปที่เห็นก็ดูคล้ายกับสไปโนซอรัสด้วย อันนี้คือผมคิดไปเองนะครับ คุณผู้ชมนะครับ คิดว่ายังไงบ้าง ก่อนจะจบคลิปผมจะขอทิ้งท้ายเรื่องของห้องแลบกันนิดนึงก็แล้วกัน จากรูปเราจะเห็นสเตโกเซราทอปนะครับ ที่น่าจะกำลังอยู่ใน น่าจะเป็นขั้นตอนการสร้างนี่แหละ อีกตัวหนึ่งก็คือ indominus rex นะครับ แต่ว่าที่ผมสงสัยก็คือไอตัวที่มันโผล่มาแวบๆเนี่ย รูปร่างมันไม่เหมือนกับ Indominus เลยนะครับ แต่ว่ารหัสทุกอย่างเนี่ยมันตรงกันหมด มันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่านี่เป็น Indominus ในเวอร์ชันที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับ ทั้งหมดที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนไหนที่มันตกหล่นไปหรือว่าข้อมูลส่วนไหนที่มันไม่ตรงเนี่ย ผมจะต้องขออภัยทุกคนมาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่ารับชมด้วยความสนุกก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ